ปิดฉากชีวิตคู่ 14 ปีที่ผ่านมาคิดว่าเลือกดี แต่กลับไม่รู้จักตัวตน ปิดฉากชีวิตคู่ 14 ปี นักร้องดังเลิกสามี สายฟ้าฟาด ทะเลาะกันวันเดียวจบเลย ทำเอาช็อกทั้งวงการบันเทิงกันเลยทีเดียว สำหรับโบ สุรัตนาวีออกมาเปิดเผยว่าได้เลิกรากับสามี คิด ภาษิต ภัทรานุกูล หลังจากแต่งงานกันมา 11 ปี และคบกันมาอีก 3 ปี รวม 14 ปี ผ่านรายการแฉโดยบอกว่าเลิกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ แต่ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ถ้าเจอเพื่อน มีคนให้ปรึกษาก็พอแล้ว ไม่ได้อยากจะแชร์ความทุกข์ให้ผู้อื่นรู้ โดยโบบอกว่าโบรู้สึกว่าเมื่อเลิกกันต่างคนต่างมีอิสระกัน บางทีเราอึดอัดที่คนจะมาถามก็ไม่เป็นไรแล้ว หรือเห็นโบไปกับใครก็ไม่ต้องไปบอกใคร สภาพจิตใจพร้อมแล้ว เมื่อถามว่าคบกันมา 11 ปีเกิดอะไรขึ้น โบกล่าวว่ามีสาเหตุเหมือนคู่รักทุกคู่ ตอนแรกเริ่มแต่งงานก็อยากให้มันดีตลอดไป มีเป้าหมายในชีวิต แต่วันหนึ่งเมื่อมีปัญหา ก็ไปต่อไม่ได้ เราพยายามเต็มที่แล้ว 11 ปี เขาดีทุกอย่าง โบก็ทำดีที่สุด เราต่างคนต่างอุทิศชีวิตให้แก่กัน ณ วันหนึ่งที่รู้ว่ามันไม่ใช่แล้ว คนเราอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง บางทีก็มีบางมุมที่ไม่รู้จักเขาเลยก็ได้